เชฟโรเลต อาร์ วี โอ อาร์ วี โอ วี โอ อาร์ วี โอ CNG เครื่อง หนึ่งจุดหก ถอดจาก ถอด ถอด เอ็น จี บี ออกแล้วก็สติด LPG ครับ ใช้กล่องแบบนี้ ปลั๊กอย่างนี้ ก็ เครื่องแบบนี้ อ่ะ ไอ จี ไอ จี ไอ จี ถ้าจะตัดแถบเอาจากของเดิมก็เป็นปลั๊กนี้ ปลั๊กที่มีสายไฟข้างบนสีดำสองเส้น ปลั๊กแบบนี้ ปลั๊กแบบนี้ สายนี้ สี อาจจะเป็นสีชมพูก็ได้ แล้วหัวฉีด หัวฉีดจะเป็นสี สูบหนึ่งสีฟ้า สองสีชมพู สามสีเขียว สี่สีน้ำตาล จะได้จากปลั๊กนี้ ปลั๊กแบบหน้าตาอย่างนี้ ส่วนปั๊มติ๊ก ไอ้สองสายคู่กันนี้จะเป็นปั๊มติ๊ก เก็บไว้ใช้ เดี๋ยวตัดปั๊มให้ลูกค้า ส่วนปลั๊กนี้ อันนี้คงจะเป็นไฟแบตเตอรี่ แล้วก็พวก เอ่อ สวิตช์ สวิตช์ข้างใน แล้วก็สายจูนอะไรพวกนั้นแหละ วันนี้ ไอ้พวกนี้ก็ ก็ไม่รู้ครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้ ปลั๊กสองปลั๊ก อันใหญ่นี้ เอาถอดลอยไว้อย่างนี้เลย ถอดออก ถอดออก อันนี้เป็นของปั๊มติ๊กก็ เดี๋ยวค่อยตัดต่อแล้วก็มาเสียบเข้าเหมือนเดิม ก็ออกมาทั้งหมดอย่างนี้เลยนะครับ ส่วน ไอ จี ก็จะมาเอากับปลั๊กนี้ หน้าตาอย่างนี้นะครับ หน้าตาอย่างนี้ หุ่นทรงอย่างนี้ เป็นพินที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ พินที่สี่ของปลั๊ก สายสีไม่ชมพูก็น้ำตาล ก็มีประมาณนี้ ครับผม